สวัสดีครับ อยู่กับผมแอดมินต้นวันนี้พาอัปเดตผลงานการผลิตที่ตั้งโชว์อยู่ตรงนี้ สาม ชุดนะครับ จะประกอบไปด้วยเตียงนอนขนาด ห้า ฟุต ชุดนี้เรียกว่า i n b ศูนย์ศูนย์ห้า ครับ และตรงกลางเรียกว่ารุ่น P ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด นะครับ พร้อมด้วยชุดโต๊ะข้างหัวเตียง สอง ใบ และมีเป็นชุดโต๊ะเครื่องแป้งนะครับ สั่งทำพิเศษไซส์ขนาด หนึ่ง เมตรนะครับ สาม ลิ้นชักนะครับ ตัวนี้จะแถมฟรี stool นั่งแบบนี้ด้วยครับแอดมินขอรีวิวรุ่น i n b ศูนย์ศูนย์ห้า ก่อนเลยนะครับ ชุดนี้เพื่อนๆสั่งทำเป็นไซส์ขนาด ห้า ฟุต เลือกวัสดุหุ้มเป็นงานผ้ากำมะหยี่สีน้ำตาลนะครับนะฮะเป็นงานสีน้ำตาลเข้มนะครับ ตรงฐานรองที่นอนเสริมใยฟองน้ำหนาพิเศษนะครับนี่ฮะนิ่มๆทั้งตัวครับ มีการเย็บลายเข้าขอบโค้งแบบนี้นะครับ สวยงามมากๆ ส่วนในด้านของหัวเตียงนะครับ ตัวนี้ก็จะทำเบาะนะครับ เสริมใยฟองน้ำหนานุ่มนั่งพิงได้แบบสบายๆ ใครที่ชอบสไตล์นั่งพิงนุ่มๆนะครับแบบนี้เลยครับ วัสดุตัวนี้จะเป็นงานผ้ากำมะหยี่นะครับ หากเพื่อนๆไม่ชอบงานผ้าก็เปลี่ยนเป็นงานหนังได้ หรือสามารถเปลี่ยนสีได้ทุกสีนะครับ ชุดนี้นะครับนะฮะสามารถสั่งทำตามขนาดได้หมดไม่ว่าจะเป็น หก ฟุต ห้า ฟุต หรือจะเป็นขนาด สามจุดห้า ฟุต เราก็รับผลิตนะครับนะฮะยังไงฝากผลงานเตียงนอนรุ่น i n b ศูนย์ศูนย์ห้า ไว้ด้วยครับ มาดูชุดต่อไปครับ ชุดนี้เรียกว่ารุ่น P ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด เพื่อนๆสั่งทำนะครับเป็นไซส์ขนาด หก ฟุต เลือกลิ้นชักนะครับเวลานอนอยู่ขวามือ สอง ใบแบบนี้ครับมีชุดโต๊ะข้างเตียง สอง ใบด้วยนะครับนะฮะมือจับคุณลูกค้านะครับอัปเกรดเป็นมือจับแบบสแตนเลสสีดำทั้งชุดเลยนะครับนี่ฮะสวยงามมากๆสำหรับมือจับสแตนเลสตัวนี้ครับและก็นี่ฮะมี Option เต้ารับไฟนะครับช่องเสียบ USB นะครับสีดำเพื่อนๆสั่งทำนะครับพร้อมสวิตช์ปิดเปิดได้มี Option ไฟ แอล อี ดี แบบนี้นะครับแยกซ้ายแยกขวาแบบนี้เลยครับและยังมี Option นะครับนี่ฮะสามารถเปิดออกมาได้แบบนี้ด้านล่างจะเป็นช่องเก็บของนะครับวิธีเปิดนะครับเอามือล้วงดึงขึ้นมาแบบนี้ ดึงออกมานะครับจะเจอเป็นช่องเก็บของเรามี Option แบบนี้ให้ทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับ นะฮะเมื่อเก็บของเสร็จเรียบร้อยนะครับนำแผ่นชั้นตรงนี้ปิดเข้าไปนะครับตามด้วยหน้าลิ้นชักแบบนี้ครับ วัสดุหุ้มตรงนี้นะครับเพื่อนๆนะครับสั่งเป็นงานหนังนะครับสีขาวครับแบบนี้ครับทั้งชุดเลยครับ ใช้งานง่ายๆนะครับเพียงเปิดสวิตช์ตรงนี้ไฟก็จะติดขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆท่านใดสนใจสามารถสั่งผลิตได้นะครับชุดนี้เรียกว่าเตียงนอนรุ่น P ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด มีชุดโต๊ะข้างเตียงให้ด้วย สอง ใบครับและมาดูครับชุดนี้จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งสั่งทำนะครับขนาด หนึ่งร้อย cm มีกระจกส่องได้แบบนี้ เลือกมือจับเป็นสแตนเลสสีดำนะครับนี่ฮะคิ้วตรงนี้แซมเส้นสีดำนะครับสวยงามมากๆตัดขาวตรงนี้นะครับเพื่อนๆท่านใดนะครับสนใจงานโต๊ะเครื่องแป้งแบบนี้ก็สามารถสั่งผลิตแบบนี้ได้นะครับรับทำได้ทุกขนาดนะครับไม่ว่าจะเป็นกว้างยาวสูง สามารถสั่งได้เลยครับวันนี้ก็จะมีผลงานการผลิตจำนวน สาม ชุดแบบนี้นะครับเพื่อนๆท่านใดนะครับสนใจโต๊ะเครื่องแป้งเตียงนอนรุ่น P ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด แล้วก็นี่ฮะ i n b ศูนย์ศูนย์ห้า บอกเลยว่านิ่มมากๆ สนใจขนาดกี่ฟุตแบบใดก็ Copy รูปภาพส่งให้แอดมินได้เลยนะครับยินดีให้บริการรับผลิตทุกขนาดของแบรนด์ inbest เฟอร์นิเจอร์ ครับขอบคุณครับ